สวัสดีค่ะพี่น้องทุกๆคน มื้อนี้อากาศดีดี อ้ายเกมอยู่เลยชวนว่าอันนั้น เฮากินอันปิ้งย่างกันบ่ว่าซั่น ก็เลยบอกว่ากินก็ได้ จัดมาโลด เลยว่าจั่งซี้ เนื่องจากเป็นในช่วงอาทิตย์ครอบวันแรงงานเนาะจ้าเนาะ แอนก็ได้ลางานอีกหนึ่งอาทิตย์อีกแล้วพี่น้องจ๋า ก็สิได้พาลูกๆขับรถเที่ยวไปนั่นไปนี่จั่งซี้จ้า มื้อนี้ก็จะจัดปิ้งย่างพี่น้องจ๋า ก็ได้ไปซื้อผลไม้มาเนาะจ้าเนาะ พวกผักจั่งซี้ เวลาเฮาสิเอาไว้กิน อาทิตย์นี้ก็ต้องคือแบบจัดสรรเวลาให้ดีพี่น้องจ๋า จันทร์อังคารห้างเปิด พุธพฤหัสห้างปิด ศุกร์เสาร์เปิดจั่งซี้เนาะจ้าเนาะ ก็ไปซื้อมาเตรียมไว้อะดีที่สุดพี่น้องจ๋า เพราะว่ายามหิวมาน่ะ มันสิมีความโมโหจั่งซี้นะ แอนก็ได้จัดเตรียมล้างผลไม้ไว้จั่งซี้นะจ้า แล้วก็หั่นผักไว้เนาะจ้าเนาะ อันลูกชายก็เป็นแบบ คือหิวแล้วล่ะแม่ว่าซั่น บักหล้าก็กินขนมปังโลด กินขนมปังก่อนเลยเด้อลูกเด้อว่าซั่น ซื้อมาแล้วก็สิใช้เวลาจักหน่อย ส่วนอ้ายแก้มยุ้ยลาวก็ไปออกไปข้างนอก ไปเตรียมเตาปิ้งย่างแล้วจ้า ส่วนแอนก็จะเป็นแผนกล้างผลหมอกผลไม้ ล้างผักเนาะจ้าเนาะ เอาไว้แต่ย่าง เอาไว้แต่กินคู่กันกับปิ้งย่างสไตล์ฝรั่งเนาะจ้าเนาะ แอนจะพามาเบิ่งว่ามันมีอิหยังแหน่ ว่าอันที่บ้านน่ะกินผักเคียงอิหยัง แต่ละบ้านก็จะบ่คือกันเนาะจ้าเนาะ ว่าเฮามักกินผักแบบใดเนาะจ้าเนาะ อ้ายแก้มยุ้ยหลักๆนี่ลาวก็สิขาดหัวหอมบ่ได้เนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ก็คือแบบว่าแอนบ่ได้เฮ็ดน้ำจิ้มอิหยังเลยจ้า แอนก็จะกินแบบสไตล์แบบเพิ่นไปเลยจั่งซี้นะจ้าเนาะ กินแบบง่ายๆไปนำกันเลยจั่งซี้นะ ถ้าเป็นแบบของไทยนี่ น้ำจิ้มต้องแซ่บแล้วล่ะอ้ายเอ้ย ก็เลยว่าจั่งซี้นะ ก็กินไปตามของเพิ่นพี่น้องจ้า ผักซื้อมานี่ก็เป็นไบโอ ราคาค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงเนาะจ้าเนาะ ก็ล้างผลหมอกผลไม้สลับเปลี่ยนกันไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องจ๋า ซื้อมาแล้วก็ล้างทำความสะอาดเพื่อจะให้แบบยามกินก็หยิบจับเข้าปากได้สะดวกสบายเลยจ้ะ องุ่นช่วงนี้ก็หวานหวานพี่น้องจ้ะ สตรอเบอรี่นี่ก็หวานหอมมากๆเลยจ้ะ ลูกไหนก็แซ่บพี่น้องจ๋า คือผลไม้ช่วงเวลาเนี่ยเป็นอะไรที่แบบรสชาติดีมากๆเลยจ้ะ แล้วก็ยิ่งแบบสตรอเบอรี่อะ สุกคาต้นจั่งซี้ หอมแฮงหวานแฮงพี่น้องจ๋า นี่ล่ะจ้ะ ก็เตรียมไว้เนาะจ้ะเนาะ ผู้ใดอยากกินก็หยิบกินได้เลยนี่ล่ะจ้ะ หลังจากนั้นแอนก็จะไปล้างผักต่อเนาะจ้ะเนาะ ปิ้งย่างก็จะมีหยังแหน่เด็ดๆ บ้านแอนก็จะกินประมาณนี้จ้ะ มะเขือม่วง ปาปริก้า แล้วก็ บวบฝรั่งเนาะจ้าเนาะ อยู่นี่เขาเอิ้นว่าอันบูสเกเนาะจ้าเนาะ แล้วก็ที่ขาดบ่ได้อ้ายแก้มยุ้ยก็คือมักนี่ล่ะพี่น้องจ้า บักเรดินนี่ล่ะ หัวไชเท้าแดงน้อยนี่ล่ะพี่น้องจ้า ก็สิเผ็ดซ่าๆ จักหน่อย แต่ว่ารู้สึกว่าหัวเขาสิใหญ่เป็นพิเศษนะ เขาคือปลูกได้ดีแท้ ก็ยืนไปก็ล้างไปก็สังเกตไป ดินเขาคงต้องแบบร่วนซุยมากๆ แน่เลย ละเอียดมากๆ เลยจั่งซี้นะ แต่ว่าบ้านแอนนี่ก็สิแบบดินแข็งๆ แน่ ฝนตกมาจั่งซี้นะ ถ้าปลูกในโค้งจั่งซี้พี่น้องจ๋า มันสิคุมอุณหภูมิได้ดีเนาะ แอนคิดว่าเนาะ ก็จะเป็นเนี่ยจ้ะ แนวเครื่องไอ้ เขาเอิ้นอิหยังก่อน น้ำจิ้ม กึ่งประมาณน้ำจิ้มล่ะจ้ะ เอามือปิดยี่ห้อไว้นำ ข้อยบ่ได้โฆษณายี่ห้อเด้อ AI เด้อ ข้อยให้เบิ่งซื่อๆ เนาะ บอกลาวไป นี่แล้วก็ที่เด็ดแอนก็มักอันนี้อยู่ ก็สิมีความหวานพี่น้องจ้ะ เนื่องจากเอาบักพริก ปาปริก้า หรือว่าอิหยังสิมาปั่นๆ รวมกัน ตัวนี้ก็จะเป็นบีทรูทแดงพี่น้องจ๋า เป็นสลัดเคียงคู่กัน นี่แหละสไตล์อ้ายแก้มยุ้ยลาวมักกิน แล้วก็ความเผ็ด เผ็ดจากตัวนี้ก็คือก็บ่ได้เผ็ดจี๊ดจ๊าดเกินไปนะพี่น้องจ๋า เผ็ดบ่แพ้บ บ่แซ่บน่ะ มีแต่เผ็ดอย่างเดียวน่ะนะ หลังจากนั้นแอนก็จะมาหั่นบวบละจ้ะ หั่นตามอารมณ์ตามใจฉันเลยเด้อ แล้วแต่ละบ้านละว่าหั่นแบบใด ข้อยนี่ก็หั่นแบบนี้ละจ้ะ พอเอาไปว่าชิ้นประมาณจักเคิ่งเซนอิหยังจั่งซี้นะ ไปย่างจักคราวเนี่ย กลับรอบปรวดปราดเลยขึ้นมาเลยจั่งซี้แหมจ้ะ แล้วก็ปาปริก้า แล้วแต่บ้านคือกันละว่าหั่นแบบใด เนี่ยจ้ะ ก็จะเป็นผักเครื่องเนาะจ้ะเนาะ ที่กินคู่กับที่เฮาปิ้งย่างเสร็จมาแล้ว พวกหมู พวกไก่ พวกอิหยังจั่งซี้ ก็จะเป็นมะเขือเทศพี่น้องจ๋า แล้วก็หัวหอมเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยจ้ะ ก็หั่นไว้หลากหลายสไตล์ แล้วแต่ผู้ใดมักกินแบบใดเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ตัดหัวตัดท้าย ใบของเรดินเนี่ย สามารถเอาไปอ่อมได้เด้อจ้าเด้อ กินแทนได้ แต่สำหรับแอนนี่ก็บ่ได้มักขนาดนั้นเนาะพี่น้องเนาะ กินหยังก็แล้วก็แล้ว บักบวบหน่วยเดียวแล้วก็แล้ว แล้วก็บักแตงนี่แหละจ้า ขาดบ่ได้นี่ อ้ายลาวต้องมีเลยนี่แหละ ก็คือหัวหอมนะจ้าเนาะ ลาวสิเป็นคนมักกินหอมน่ะ อ้ายแก้มยุ้ยลาวสิเป็นคนมักกินหอมเนี่ยจ้ะ ออกมาถ่ายจักหน่อยก่อนเนี่ย มาแล้ว ลาวย่างแล้ว ลาวภาษา ลาวบอกว่ามาแล้วกลับทางเด้อ ว่าซั่น มาถ่ายเอาวิดีโอ ว่าซั่น รู้หน้าที่รู้งานเนาะ ข้อยเลยว่าจั่งซี้ บรรยากาศดีมากๆ พี่น้องจ๋า แบบบ่ฮ้อนคัก บ่เย็นจ๋าจั่งซี้แหมจ้ะ แบบช่วงนี้คือแบบบรรยากาศเลิศมากๆ พี่น้องจ๋า ก็มาซอยเพิ่นปิ้งย่างจ้ะ ข้อยขอซิมจักหน่อยก่อนเด้อ ก็รู้สึกว่าข้อยหิวเลยจักหน่อยจั่งซี้นะอ้ายนะ ข้อยเลยว่าจั่งซี้ ลาวก็ว่าซิมเบิ่งว่าซั่น อ้าย ก็สิเป็นหมูที่แบบเพิ่นเอาไป
โอเค
หมูบดนี่ล่ะพี่น้องจ๋า เอาแล้วก็มันสิเป็นแท่งๆ เขาสิเอาเข้าพิมพ์จั่งซี้นะ ก็กิน เด็กน้อยก็มัก ที่บ้านก็มัก แต่ว่าส่วนแม่นี่มัก จั่งใดก็สไตล์ข้อยล่ะเนาะ อิหยังก็ติดมันไว้ก่อนเนาะจ้าเนาะ หมูติดมันจั่งซี้นะจ้า นี่ เสร็จเรียบร้อยพร้อมรับประทานพี่น้องจ๋า เนี่ย ก็สิเนี่ยจ้า ใส่ น้ำจิ้มเพิ่นประมาณนี้แหละจ้ะ ก็แซ่บไปอีกแบบเนาะจ้าเนาะ กะโดนๆ กินได้อยู่ แต่ถามว่ามันกินแล้วบ่ มันก็บ่แล้วล่ะ ตกแลงมาข้อยก็ต้องหาแนวเผ็ดๆ จี๊ดๆ จ๊าดๆ กินแหน่จั่งซี้นะจ้า จักหน่อย ก็ถือว่าเป็นมื้อวันที่แบบอากาศก็ดี อาหารก็ลงโตจั่งซี้ล่ะ กินแล้วก็สิฟ้าวไปนอนเว็นน่ะนะ <laughs> กินแล้วก็นอนเว็นจ้า ก็คือว่าถือว่าเนาะจ้าเนาะ เฮาได้เทคฮอลิเดย์แล้วเนาะจ้าเนาะ เฮาก็กินแล้วเฮาก็พักผ่อน พักผ่อนบ่ได้ดอก ตอนแลงข้อยนี่ก็สิมีแพลนว่าข้อยสิต้องไปขุดดินพี่น้องจ๋า ให้อ้ายแก้มยุ้ยลาวเอาแทรกเตอร์น้อยนี่ล่ะพรวนดิน โอ้ หญ้าเต็มเลยอีกแปลงข้างบนเนาะจ้าเนาะ แปลงข้างบนนี่ก็สิเป็นสัดส่วนไว้ให้คุณปู่ปลูกมะเขือเทศ แล้วก็บาซิลิกาของเพิ่นเล็กๆ น้อยๆ เนาะจ้าเนาะ ปลูกสามสี่อย่างก็เต็มแล้วพี่น้องจ๋า อันบะเขือเทศของลาวนี่ก็ปลูกก็เต็มแล้วเนาะ ปลูก 10 กว่าต้น แล้วก็บาซิลิกาหนึ่งแถว แล้วแอนก็จะปลูกถั่วลันเตาจั่งซี้ก็เต็มแล้วเด้จ้ะ ข้างบนนี่แปลงข้างบนก็เต็มแล้ว แอนก็จะมาคอยเวลาถางหญ้งถางหญ้านิดๆ หน่อยๆ จั่งซี้นะจ้ะ ยามมันขึ้นจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ ก็นั่งกินไปก็เม้ามอยไป โอ้ย บอกเลยพี่น้องจ้ะ กินไปเสพบรรยากาศไปแบบมันเย็นสดชื่นนะพี่น้องจ้ะ มันมีแดด หลังจากที่เฮาแบบแดดมาปะละปะแรบ 3-4 มื้อ แล้วก็มาฝน แล้วก็มาหนาวอีก หิมะตกอีก แล้วก็กลับมาช่วงนี้ก็คือ แอนคิดว่ามันสิอากาศดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ภาวนาปีนี้พี่น้องจ๋า ผลไม้เนี่ย ติดผลดีดีหลายๆ พี่น้องจ๋า ภาวนาว่าอย่าให้ลูกเห็บตกอีก มิฉะนั้นก็คือผลไม้ปีนี้ก็สิบ่ได้กินดีเนาะจ้าเนาะ เพราะว่าเขาก็ออกผลผลิต คลิปหน้าสิถ่ายรูปถ่ายวิดีโอให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะว่าหลายปานใด ตอนนี้ก็ขอกินไปก่อน ก็แซ่บก็อร่อย ลูกๆ ก็กินคือยังดมนี่ล่ะจ้า กินผู้ละสองสามชิ้นแล้วก็ไปแล้วพี่น้องจ้า นี่จ้า บรรยากาศดี รถแทรกเตอร์เพิ่นมากับหญ้าล่ะจ้า เดี๋ยวนายเพิ่นก็มาเก็บ คงจะถ่ายให้เบิ่งคลิปวิดีโอหน้าพี่น้องจ้า เอาภาพบรรยากาศมาฝาก โอ้ แบบมันงามมากๆ พี่น้องจ๋า มันเฟรช มันสดชื่นมากๆ พี่น้องจ๋า เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า